ว่า
ยง
จะมีตีกลอง
ขึ้นก่อน
บูชาก่อน
เอาเลยเด้อ
นะครับ
จ้าจ้า
นี่ครับ
พ่ออยู่นี่เออเอา
มือค้องมือกลอง
เดี๋ยวเป็นของบูชาก่อนเนอะครับเนอะของบูชานี่มีสามยกเหมือนเดียวกันแหละ
พร้อม กลองบูชา
หลังจากจบสามยกนี่ก็เป็นของสะบัดใจกันสามยกนะครับ ถามว่าแซะแซะพอลงพ้นตุกตุกตุกก่อนยงเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าใจเนอะเอา เอาแซะ เอา เอา ขนาดไหนอยู่นอกนั้นเนาะขนาดขนาดนี้
อันนี้ อันนี้กองบูชานะครับ
เหมือนเดียวกันนี่แหละเนอะ
อันอันนี้ก็กองบูชาใช่ไหมครับ
กองบูชา
อ่าอันนี้กองบูชา
ยง
ก็ยกที่สอง นะครับ
มามาจ้างแซงมาจ้าง
ก็ จะตีสามยกนะครับ อันนี้ก็สั่งมาใหม่นะครับ
เอาซะยงซะยงเนอะ
อันนี้สะบัดชัยอ๋อ จังหวะนี้เรียกว่าเป็นจังหวะกลองสะบัดชัยนะครับ อ๋อ อ๋อ จะมี จะมีจังหวะลีลากลองด้วยอ๋อ ครับ อ๋อ กองกองสะบัดชัยนี่ สามยกอ๋อกองสะบัดชัยก็สามยกเหมือนกันนะครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อย โอ้บ่ได้แล้วครับ <laughs> บ่ได้แล้วเอาไว้งานหนาเกินอืม อันนี้ยกสุดท้ายนะครับ ก็บูชาสามยกสะบัดชัยสามยกเหมือนกัน นะครับ อันนี้พ่อหลวงคำสิงนะ พ่อหลวงสิงห์คำขอโทษครับ
เทวดาเจ้า
ก็ เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ บูกลองบูชาสามยกนะครับสะบัดชัยสามยกในวันเข้าพรรษา นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ